ตอบคำถามคนนี้นะครับ อ่ะ เลข สองสี่สี่สอง เขาว่าถูกโฉลกจริงหรือเท็จกับคนใช้คนที่เกิดวันจันทร์ เอาง่ายๆดีกว่า คนที่ ใช้วันทุกคนที่เกิดวันจันทร์ คุณเอาระบบวันมาใช้ ถูกปะ บางคนอาจใช้ระบบเดือนก็ได้ ผมใช้ระบบเวลา ผมก็ไม่รู้ว่าใครแม่นกว่ากันนะ อยากรู้ไปดูรีวิวครับ อยู่ใน Facebook แล้วก็ YouTube ใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ ถ้าคุณอยากจะแปลอยากจะเช็ค ปัญหาที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรัก แม่งอยู่ในที่ทำงานทำไมโดนแทงตลอด เช็คได้ ไม่ได้ว่าหยาบหรืออะไร แต่มันเช็คได้ เชื่อก็มาเช็คดู ทักหลังบ้าน กดติดตามแล้วทักหลังบ้าน ถ้าไม่กดติดตามคุณจะส่งเมสเสจหาผมไม่ได้ นะครับ แล้วก็อยากรู้มาเช็คก่อน สองสี่สี่สอง ไม่ใช่ว่าทุกคนใช้ได้ครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเชื่อผม เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากรู้มีอย่างเดียวเลย กดติดตามไว้ คอมเมนต์ไว้ก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมมาตอบ แล้วก็ ถ้าแชร์ได้จะฝากขอบคุณมาก แล้วก็ ถ้าอยากรู้กดติดตาม ทักหลังบ้านมา แล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้ว่าเช็คให้ฟรี ไม่ต้องสนใจเลย ผมเช็คให้ฟรีทุกคนแหละ ไลฟ์ผมจะคุยเฉพาะกับลูกค้าและ หรือใครโดนของอะไรก็แล้วแต่ แล้วค่อยมาคุยกันในไลฟ์ตอนกลางคืนนะ ในไลฟ์จะไม่ค่อยดูแล้วครับ ขี้เกียจนั่งคุยเล่นกับลูกค้าสนุกกว่าเยอะ แล้วก็ใครอยากเช็คทักหลังบ้านมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ครับ การเงินการงานความรัก อยากจะจัดการศัตรู อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ คุณลองทักมาหลังบ้าน แล้วเดี๋ยวว่ากัน ตัวเลขล้วนๆ กับสีมีแค่นี้เลยศาสตร์ผมนะ อันนี้ศาสตร์ผมไม่ใช่ศาสตร์ที่คุณเคยเจอมาก่อน โอเค เชื่อก็เชื่อ เชื่อกดติดตามไว้ ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เชื่อผ่านได้เลย ขอบคุณครับ